กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกทุกวันนะครับ งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกห้านะครับมาแล้วนะครับท่านผู้ชม บ้านไผ่เมืองพลนะครับบ้านไผ่เมืองพลนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม ไปกันยาวๆเลยนะครับเด่นให้หลักหกลองให้หลักเจ็ดเด่นให้หลักหกลองให้หลักเจ็ดนะครับท่านผู้ชมชุดเด่นนะครับ หกสี่ หกห้า หกแปด หกเก้า หกสี่ หกห้า หกแปด หกเก้านะครับชุดรองนะครับท่านผู้ชมเจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับบ้านไผ่เมืองพลนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับสิบหกพฤษภาคมหกห้านี้นะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับผิดถูกขออภัยด้วยนะครับงวดนี้ก็มันๆเฮงๆทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ ไปตามมาต่อเลยนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกห้านะครับคู่โต๊ดบนนะครับคู่โต๊ดบนนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมให้หลักสามมานะครับเด่นให้หลักสามนะครับชอบสามงวดนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชมสามหก สามเจ็ด สามหก สามเจ็ด สามหก สามเจ็ดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับคู่โต๊ดบนแนวทางรัฐบาลไทยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับชาแนลของเราเป็นแค่สื่อกลางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมชอบกะจัดไม่ชอบกะผ่านนะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกห้านะครับผังเลขเด็ดนะครับผังเลขเด็ดนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม ให้หลักสามหลักห้าหลักเจ็ดหลักหนึ่งหลักสามหลักห้าหลักเจ็ดหลักหนึ่งนะครับ หลักสามนะครับท่านผู้ชม สามศูนย์ สามสอง สามสี่ สามหก สามแปด สามเก้า หลักเจ็ดนะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะครับ หลักหนึ่งนะครับหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งเก้านะครับ หลักห้านะครับ ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับผังเลขเด็ดนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับขอบคุณครับขอบคุณสุดท้ายและท้ายสุดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกทุกวันนะครับวันนี้โชคดีมีโชคถูกหวยทุกทุกท่านทุกทุกคนกราบสวัสดีครับ